และที่บริเวณลานประติมากรรมปลาใบนะครับที่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่เองนะครับก็ได้มีการทำบุญสามศาสนาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่สูญเสียจากเหตุการณ์ครบรอบ ยี่สิบ ปีสึนามิเช่นเดียวกันครับ บรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่บริเวณลานประติมากรรมปลาใบเกาะพีพีจังหวัดกระบี่ได้มีการจัดงานวันครบรอบ ยี่สิบ ปีเหตุการณ์สึนามิเพื่อทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลและก็ไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวโดยมีการประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะครับสามศาสนาด้วยกันก็คือศาสนาพุทธอิสลามแล้วก็คริสต์การไว้อาลัยแก่ผู้วายชนการวางพวงมาลาณอนุสรณ์สึนามิใต้น้ำซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนางก็ได้ร่วมกันกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกระบี่ชมรมธุรกิจการท่องเที่ยวเกาะพีพีและกลุ่มพิทักษ์พีพีจัดกิจกรรมขึ้นในวันครบรอบ ยี่สิบ ปีเหตุการณ์สึนามิและก็เนื่องในวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติโดยมีนายนิรันดร์ปราบอักษรปลัดจังหวัดกระบี่เป็นประธานในการเปิดครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีการให้ความรู้เกี่ยวกับภัยธรรมชาติ วิธีในการป้องกันตัว แล้วก็การเตรียมความพร้อมในการป้องกันภัยธรรมชาติ เนื่องในวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ จากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกระบี่ เพื่อให้ตระหนักถึงการเตรียมความพร้อมในการป้องกันภัย เป็นการเตือนสติให้ทุกคนตั้งอยู่ในความไม่ประมาท และเตรียมความพร้อมกับการรับมือภัยธรรมชาติ เพื่อเป็นการลดความสูญเสียจากอุบัติภัยต่างๆค่ะ